ส้มเด้งส้มเด้งทำส้มเด้งเด้งแข่งกับน้องหมูเด้งกันครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะพาทุกคนมาทำวุ้นส้มเด้งต้อนรับเทศกาลกินเจกันครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้วัตถุดิบหลักแค่2อย่างเท่านั้นครับก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมเตรียมน้ำส้มกรองมา500 มิลลิลิตรครับจากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไป1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับผมคนให้ผงวุ้นตกลงไปข้างล่างแล้วพักไว้15 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมาต้มด้วยไฟกลางนะครับอย่าลืมหมั่นคนถ้าเกิดว่าไม่คนเนี่ยจะทำให้ผงวุ้นติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้ครับผมคนไปเรื่อยจนกว่าวุ้นของเราจะละลายแล้วก็ส่วนผสมเดือดจัดเลยนะครับจากนั้นก็ปิดเตายกลงมาข้างล่างได้เลยครับผมแล้วก็ใส่น้ำส้มเพิ่มเข้าไปอีก400 มิลลิลิตรครับคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนำมาเทใส่พิมพ์วงกลมแบบนี้นะครับทุกคนเทให้ครบแล้วก็นำเข้าแช่ในตู้เย็นให้วุ้นเซ็ตตัวดีเลยครับเมื่อได้ที่แล้วก็แกะวุ้นออกมาจากพิมพ์ได้เลยครับผมเด้งดึงเด้งดึงเด้งแข่งกับน้องหมูเด้งเลยนะครับตกแต่งด้านบนด้วยใบไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใครจะนำไปฝากเพื่อนนำไปฝากญาติก็ทำได้เช่นกันนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากเลยครับทุกคนใครกินเจก็กินได้เช่นกันครับผมเพราะว่าผงวุ้นที่ใช้ก็เป็นผงวุ้นเจนะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ